เหมือนอยากจะไปลงอ่างอยู่เหมือนกันนะ
คือผมจะไปไปลงอ่างครับ เอ้ยไม่ใช่สิ
เจ็บไหมสองข้างนี้เท่าเข้ากันเดี๋ยวพี่ขอ
เท่ากันเลยครับ ปวดทั้งสองข้าง
อ่าเดี๋ยวพี่ขอเช็คจุดกดเจ็บนิดนึงนะ เจ็บไหมข้างนี้เจ็บปะ
เจ็บ เจ็บจริง
โอเคแล้วข้างนี้นะ
เจ็บครับ
โอเค
เจ็บทั้งคู่เลย
เดี๋ยวขอเช็คสะบักสะบักด้านในปวดไหม
จักรจี้ครับ
จะ
สรุปของผมที่เป็นก็คือน่าจะเป็นจากกล้ามเนื้อเพราะ test ทางระบบประสาทอะมันมันไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับผม คือมันจะแบบกระตุกกระตุกนะครับผม เหมือนกุ้งเต้นนะครับผม
มันค่อนข้างตึงอย่างเงี้ยมันก็จะมีการตอบสนองต่อตัวไฟฟ้าค่อนข้างที่จะ เยอะบางจุดนะ ได้นะ
ไม่ผมแค่ sensitive มันก็จะมีเจลเย็นๆนะครับผม แล้วก็แบบมันจะรู้สึกจี๊ดๆข้างในนะครับผมสบายๆเนาะไม่ได้เจ็บอะไรมาก ว้าวโอ้โห นี่คุณดูดิ ดูนะ มันแบบ ดึบๆเลยอะมองเห็นปะ มันแบบอุ๊ พี่กดว่ะโอ้
ไม่
มันเต้นเลยแบบเต้นแบบ
มันเต้นยังไง
โอ้โห ไอยอันนี้กระตุกเยอะจริง แต่ว่าผมเป็น
เออกระตุกกระตุก
ผมเป็นฝั่งนี้เยอะกว่าหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวพี่เริ่มจากระดับเบาที่สุดก่อน
เอาเบาสุดๆเลย
ใช่ เบาสุดๆตั้ม โอเค
อ้า
กระตุกแล้วนะ
แบบ
อันนี้
เป็นแบบบางจุดที่พี่เลื่อนไปแล้วมันไปโดนตรงจุดที่แบบตึงมากๆหรืออะไรเงี้ยเจแบบบอกได้ พี่ก็จะผ่อนลงให้ ตัวเอียงแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเอียงหัวฝั่งซ้ายนิดนึง อ่าโอเคเก็บค่ะ แล้วก็หมุนไป
ก็ข้าวข้าวผมก็มีเท่านี้
เอียงหัวฝั่งนู้นโอเคอ่ะพร้อมหนึ่งสอง
โอ้ดูดิดูดิดูดิมันขึ้นเป็นเส้นเลย อ๋อ น้องพายเดี๋ยวเธอก็โดนไม่ต้องมายิ้มเลย โอ้
โอเค
จบแล้วนะครับทุกคน แล้วเราก็ต่อมาที่ประคบร้อนนะครับผมไอ้ผ้าที่มันพาดอยู่บนบ่าของผมเนี่ยก็คือเป็นผ้าอุ่นๆนะเอาไปอบความร้อนมาแล้วก็มาพาดบนไหล่นะครับผมก็ เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ขอ <laughs> อ่า อ่าสิ้นชีพไปก่อนตรงนี้นะครับผม <laughs> สบายมากๆ